เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงฟังบรรยายธรรมโยมก็ทำสมาธิเลย อย่างน้อยก็มี สติ อยู่กับลมหายใจเข้า อย่างน้อยจิตได้รับความสงบ และความสงบก็เป็นส่วนหนึ่งของ อาหาร ของจิตใจ ใจมีความสงบ มีความสุข มันไร้เครื่อง รบกวน ความสุขมันเกิดขึ้นเอง แต่วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง แก่กรรม เราได้ยินบ่อย แก่เคราะห์สะเดาะกรรม ถามว่าสิ่งเหล่านี้ ที่ความเชื่อของชาวโลก กับคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ย เหมือนกันมันต่างกันตรงไหน เพราะเป้าหมายของทุกคนคือต้องการให้ชีวิตตัวเองนะ ห่างไกลจากความทุกข์ ห่างไกลจากปัญหา ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ที่ตัวเองต้องการ ก็พยายามหาวิธีการ พิธีกรรมต่างๆที่คิดว่าทำไปแล้ว เข้าไปร่วมแล้ว ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น ให้มีกำลังใจในการ ดำเนินชีวิตแก้ไขปัญหา นี่ทุกคนมีความปรารถนาทุกคนต้องการ อยากให้สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ครอบครัวมีความสุข เจริญในหน้าที่การงาน แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็มี แก่เคราะห์สะเดาะกรรม ลอยกรรมก็มี ในสมัยของพุทธกาล ความเชื่อเหล่านี้มันมีมาอยู่ก่อน ก่อนที่พุทธศาสนาจะเกิด เพราะทุกคน ที่ทำพิธีกรรมต่างๆตามที่ตัวเองเชื่อ มันมีมาพร้อมกับ โลกมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนก็แสวงหาที่พึ่ง เมื่อชีวิตมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นกับตนเองกับครอบครัว กับบุคคลที่ตนเองรัก ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลาย จากร้ายก็ให้กลายเป็นดี แต่ถามว่าวิธีแก้เคราะห์สะเดาะกรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านมีขั้นตอนวิธีการจัดการอย่างไร อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นพระสัพพัญญูรู้ ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด อะไรเป็นต้นเหตุแห่งความสุข อะไรเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ พระองค์รู้ เมื่อรู้แล้วก็แนะสอน ให้เราชาวโลกดำเนินตามแก้ไขจัดการ กับชีวิต เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คำสอนในทางพุทธศาสนาทั้งหมดเลย ให้เชื่อมั่นเลย เคราะห์กรรมทั้งดีและไม่ดี ที่ปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเราครอบครัวของเราหน้าที่การงานของเราเนี่ย มันเกิดแต่เหตุ แต่เหตุดี ก็นำแต่ความสุข ความสำเร็จความสมหวังมาให้ แต่ถ้าเหตุไม่ดี ก็นำความทุกข์นำความเดือดร้อน นำปัญหานำอุปสรรคมาให้ เราต้องเชื่อตรงนี้ก่อน เมื่อเชื่อแล้ว ก็หาวิธีการจัดการ ในสมัยของพุทธกาลนะพวกพราหมณ์ ตื่นเช้ามาก็ต้องไปอาบน้ำ ในแม่น้ำคงคา เขามีความเชื่อมั่นว่า แม่น้ำสายนี้ บุคคลใด ได้ไปชำระ ได้ไปอาบ สะสาง ทำให้ สิ่งที่มันเป็นมลทินชีวิต สิ่งที่เป็นเคราะห์เป็นกรรม จะมลายหายไป จะเป็นมงคลกับชีวิต เพราะฉะนั้นทุกเช้า เขาจะต้องลงไปอาบน้ำชำระ ร่างกาย ในแม่น้ำคงคา พุทธเจ้าพระองค์ก็เห็น พระองค์ก็เคยมาปฏิบัติไปแล้ว แต่ในทางพุทธศาสนา พุทธเจ้าบอกวิธีลอยกรรมตัดกรรม สะเดาะกรรมในทางพุทธศาสนาก็มี วิธีลอยบาปก็มี ในทางพุทธศาสนา ให้แก้ สิ่งที่มันเป็นต้นเหตุของปัญหา ก็คือทุกข์ ทุกข์มันเกิดขึ้นในกายในใจของเรา ไปดูที่ต้นตอมันคืออะไร หน้าที่ของเราต้องเข้าไปรู้ ไปตรวจสอบ ว่าต้นเหตุสาเหตุ ขอบเขตของทุกข์ มันมากน้อยแค่ไหน จะจัดการอย่างไร ต้องรู้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นโดย ไม่มีเหตุเป็นแดนเกิด มันไม่ต่างอะไรกับคนป่วย คนเราอยู่ดีๆมันจะไม่ป่วยหรอก เพียงแต่ว่าเราจะทราบสาเหตุ หรือไม่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่ทุกข์ ต้องเข้าไปรู้ ไปมองดู ไปดูต้นตอ ของปัญหา ว่ามันเกิดจากเรา หรือเกิดจากเขา พุทธเจ้าบอกว่าทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ย ร่างกายของเราประกอบด้วยกาย นามธรรมก็คือร่าง นามธรรมกับรูปธรรม นามธรรมก็คือจิตใจ รูปธรรมก็คือร่างกายรับรู้ความรู้สึกรู้หนาวรู้ร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามากระทบรู้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดชีวิตคนเราเนี่ย ไอ้ตัว ปรุงแต่งก็คือใจเรานี่แหละ ใจเราเนี่ยจะปรุงแต่งให้มีความสุขก็ได้ ให้มีความทุกข์ก็ได้ อยู่ที่เราจะคิด เพราะความคิดเนี่ยเราไปห้ามเขาไม่ได้ เพราะความคิด หน้าที่ของเขาเขาต้องคิดอยู่แล้ว แต่เมื่อเรารู้ว่าเราห้ามความคิดไม่ได้ หน้าที่ของเราคือ คิดแต่สิ่งที่มันเป็นกุศลเท่านั้น สิ่งไหนที่เป็นอกุศลให้มันลดละให้มันน้อยลง นี่คือต้นตอของปัญหาคือความทุกข์ มันเกิดขึ้นที่ใจของเราแล้วก็ต้องไปแก้ที่ใจ ถ้าใจเราไม่ยอมรับทุกข์มันก็เข้ามาอาศัยใจเราอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ อย่าให้ช่องว่าง อย่าให้พื้นที่กับความทุกข์ ถ้าใจเรามีแต่ความสุขครอบครองอยู่ ทุกข์มันไม่มีพื้นที่จะเข้ามาแทรก เราเป็นเจ้าของที่ บุคคลอื่นเข้ามาครอบครองไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ อย่าให้สิ่งไม่ดีมันมาแทรก มาอยู่ หรือถ้ามันพลั้งพลาดไปที่เขาจะแทรกเข้ามาเนี่ย ก็ให้เขาอยู่ได้ชั่วคราว แขกมาเยี่ยมบ้านเนี่ย เขามาเยี่ยมเสร็จก็ให้เขากลับ ความทุกข์ก็เหมือนกัน เมื่อเขาเข้ามามาแล้วเปิดประตูรับเขาแล้ว ปรุงแต่งแล้ว พอรู้ตัวอีกทีเขาเข้ามานั่งในบ้านแล้ว หน้าที่ของเราก็คือให้เขาอยู่ชั่วคราวแล้วก็กลับไป ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่เรา มองทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นความสุขชีวิตเราก็มีแต่ความสุข ถ้ามองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความทุกข์ ชีวิตเราก็มีแต่ปัญหา ที่เข้ามาในชีวิตมาในจิตใจของเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้นตอของปัญหาคือทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกต้องรู้ สาเหตุคืออะไร วิธี แก้กรรมอย่างที่สองก็คือ ไปดูสมุทัย คือสาเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุเกิด เมื่อรู้สาเหตุแล้วก็ต้องละให้ได้ เหมือนเรารู้ ใจเราเนี่ยเป็นบุคคลที่หวั่นไหว อะไรกระทบไม่ได้ เปราะบาง ต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบ เมื่อรู้แล้วหน้าที่ของเราคือต้องระมัดระวัง อย่าให้สิ่งที่ไม่ดีงาม เข้ามากระทบ เมื่อคนเราเป็นคนที่ ร่างกายอ่อนแอนะ ก็ต้องมีรู้วิธีการที่จะใช้ชีวิต ตรงไหนควรไปตรงไหนไม่ควรไป ตรงไหนควรเข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหนไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ฤดูกาลไหนเราควรปฏิบัติตนอย่างไร คนที่แพ้ภูมิตัวเองจะรู้แพ้อากาศจะรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีต้นตอมีสาเหตุ เมื่อรู้ต้นตอรู้สาเหตุแล้วหน้าที่ของเราก็คือ ต้องละ แต่ละสิ่งเหล่านั้นนะครับ สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อรู้ว่าคิดมากก็อย่าไปคิด เมื่อรู้ว่าคิดเราทุกข์ก็อย่าไปคิด หรือจะคิดก็ต้องคิดในทางที่ดีเท่านั้นต้องฝึก พุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีใครเนี่ย จะดีเลิศประเสริฐเท่ากับการฝึกฝนพัฒนาลดละสิ่งไม่ดี ใจเราเนี่ยมันไม่มีใครมารู้ดีเท่ากับใจเราตัวเอง ว่าเรามีความเข้มแข็งแข็งแรงแค่ไหน ในทางพุทธศาสนาเนี่ย การรู้ใจของบุคคลอื่นพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญว่าประเสริฐอะไรหรอก แต่พุทธเจ้าสรรเสริญ การรู้ใจตัวเอง ว่ารู้ว่าขณะนี้เรามีความสุข รู้ว่าขณะนี้เรามีความทุกข์ รู้ว่าขณะนี้เราจะจัดการกับ ความสุขและความทุกข์ของเราอย่างไร ตรงนี้สำคัญกว่า บุคคลอื่นไม่รู้ใจเรานี่ไม่สำคัญ สำคัญเราต้องรู้ใจตัวเอง ถ้าเรารู้ใจตัวเองแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าเราเนี่ย จะจัดการกับชีวิตเราอย่างไร นี่คืออย่างที่สอง การแก้เคราะห์สะเดาะกรรม คือ รู้ต้นตอสาเหตุเราละ อย่างที่สาม นิโรธ เมื่อรู้ปัญหารู้ต้นตอรู้สาเหตุแล้วเนี่ย รีบลงมือปฏิบัติ ก็ทำให้เกิดผล เหมือนเรารู้ ไปตรวจหมอบอกว่ามีโรค มีสิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เมื่อรู้แล้วหน้าที่ของเราก็คือ ต้องจัดการ เอาสิ่งไม่ดี ออกจาก ชีวิตเรา เมื่อเรารู้ว่าเรามีความทุกข์ หน้าที่ของเราคือจัดการทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา ทุกข์มันคืออะไร เกิดจากกิเลส ตัวไหน เกิดจากความอยากความปรารถนาความต้องการ ก็เกิดจากความวิตกความกังวล ความฟุ้ง ก็เกิดจากไม่รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตเราคืออะไร ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอยู่เพื่ออะไร เราต้องรู้ตัวเองก่อน มันไม่ต่างอะไรกับคนป่วยอะ ถ้าคนป่วยรู้ว่าตัวเองป่วยด้วยโรคอะไรเนี่ย ไปหาหมอ หมอจะจ่ายยาได้ถูก ตามอาการของโรค แต่ถ้าเราป่วยเราไม่รู้ว่าเราป่วย หรือไม่ยอมรับว่าเราป่วย แล้วไม่ยอมไปหาหมอ ได้แต่นั่งอ้อนวอนอธิษฐานจิต ว่าให้ชีวิตมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์ โรคภัยก็ไม่หาย คนเราป่วยกายมันก็ต้องใช้ยา บรรเทารักษา เพื่อให้โรคกายมันหาย ถ้าจิตใจมันป่วยก็ต้องใช้หลักธรรมในทางศาสนา ว่ามันป่วยเพราะกิเลสตัวไหน ป่วยด้วยโลภ ด้วยโกรธด้วยหลง ไปจัดการให้ถูกต้นตอของปัญหา นี่คือการตัดกรรมแก้กรรมในทางพุทธศาสนา แล้วอย่างสุดท้ายคือมรรค เมื่อรู้ ปัญหาสาเหตุ วิธีจัดการแล้ว ลงมือปฏิบัติ จัดการ เหมือนเรารู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ศัตรูอยู่ตรงไหนเนี่ยรู้ เหมือน สัตว์เลื้อยคลานเข้าไปในบ้าน เห็นเขาเข้ามาแล้วรู้ว่าเขามาช่องทางไหน เขาหลบซ่อนอยู่ตรงไหน กำหนดเป้าหมายกำหนดจุด มีอุปกรณ์จัดการ เหลืออยู่อย่างเดียวคือนำเขาออกไป ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีขั้นตอนวิธีดำเนินการ แต่ถ้าเห็น งูเลื้อยเข้าบ้าน ก็มานั่งโวยวาย มานั่งวิตกกังวล แต่ไม่หาไม่หาวิธีจัดการ จะคุมสติไม่อยู่ สรุปสุดท้ายมันก็นอนอยู่ในบ้านเรา สวดมนต์ยังไงงูมันไม่ออก ทุกข์ก็เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องลงมือปฏิบัติ ถ้าเราจัดการไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นเขาจัดการ เมื่อเราป่วยร่างกายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ รับประทานยาได้ก็ต้องให้หมอเป็นคนแนะนำ ใจเราก็เหมือนกัน บางคนมีจิตใจที่เข้มแข็ง ดูแลตัวเองได้ รู้ว่าตัวเองป่วยว่าจะจัดการกับตัวเองอย่างไร แต่บางคนไม่แข็งแรงพอ ต้องรอคำแนะนำจากพ่อแม่ จากคนที่รู้ จากคนที่เข้าใจ เมื่ออธิบายเล่าปัญหาให้เขาฟัง แม้กระทั่งพ่อแม่เนี่ยก็ไม่สามารถจะจัดการทุกข์ที่เกิดขึ้นใน จิตใจของลูกได้ พ่อแม่ก็ได้ แนะสอนวิธีการจัดการกับความทุกข์กับปัญหา แต่ปัญหามันจะหายไป จะสงบระงับไป ก็โดยเรานะเป็นคนจัดการปัญหาด้วยตัวเอง คนเราป่วยนะ แค่ไปหาหมอหมอก็ให้ยา แต่ก็ยังไม่หาย เมื่อได้ยามาแล้วมันก็ต้องรับประทานยา รับประทานยาก็คือการลงมือปฏิบัติ ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเราปรารถนาต้องการให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวัง หน้าที่ของเราก็คือ ลงมือปฏิบัติเท่านั้น พุทธเจ้าบอกว่าตถาคต เปรียบเหมือนคน ชี้ทางบอกทางเดิน หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด ให้แสงสว่างในที่มืด แต่หน้าที่ปฏิบัติเป็นหน้าที่ของบุคคลคนนั้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง การแก้กรรม สะเดาะกรรม ตัดกรรมในทางพุทธศาสนา สรุปเลยคือทุกคนต้องจัดการชีวิตตัวเองด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่มีวิธีกรรมใดที่จะทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้น หรือมีความเป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิต ถ้าเรากับเราเนี่ย นำพากายใจของเราเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ดีเท่านั้น กายวาจาใจของเราเนี่ย ลดละจากสิ่งไม่ดีมากเท่าไหร่ ชีวิตเราก็เพิ่มความสุขมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเราต้องการให้ชีวิตห่างไกลจากความทุกข์มีแต่ความสุขหน้าที่ของเราก็คือ พากายพาใจของเราเนี่ย ไปในทางที่ดีเกี่ยวข้องกับคนดี ทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น ตรงกันข้าม ถ้าพากายพาใจของเรา ไปในที่ไม่ดีเกี่ยวข้องกับคนไม่ดี ชีวิตเราก็มีแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย ทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์หน้าที่ของเราก็คือ ทำความดีให้มาก คือรักตัวเองให้มาก คนอื่นก็รัก แต่ตัวเองต้องรักมากที่สุด นอกจากตัวเราแล้วก็คือพ่อแม่ ที่เราจะต้องให้ความรัก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ ดูแลตัวเองนี่นะสำคัญที่สุด ดูแลกายดูแลใจของเราเนี่ยกายใจของเราจะไปฝากไว้ให้ใครดูแล ไม่มีใครดูแลใครได้ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์มาเกิดขึ้นในกายในใจของเรา คนที่จะจัดการดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น ถ้าเราไม่สามารถจะจัดการกายใจของเราได้แล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครจัดการได้ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า พระองค์บอกเรามีหน้าที่ชี้ทางบอกทาง แต่ทุกข์ที่มาเกิดขึ้นในจิตใจของชาวโลกทั้งหมด ต้องจัดการตัวเองกิเลสมันเกิดขึ้นในใจของเรา มันเข้าไปหน้าที่ของเรา ตัวเองเท่านั้นต้องนำออก สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายทุกท่านที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิดปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร